ก็ตามนั้นนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกครับ เดี๋ยวมันปรับอะไรได้ไหมนี่ไลฟ์สดมันปรับอะไรไม่ได้เลยครับ มันปรับกล้องไม่ได้ เพราะว่าเราขึ้นไลฟ์สดแบบนี้ ถ้าเราถ่ายวิดีโอเราสามารถที่จะปรับแต่งให้มันเพิ่มรูรับแสง ให้มันเพิ่มความสว่างขึ้นได้นะ แต่ว่าพอขึ้นไลฟ์สดเนี่ยมันปรับอะไรไม่ได้เลย เราสามารถที่จะเพิ่มให้มันสว่างขึ้นได้ ขึ้นแนวนอนเพราะว่าผมชอบดูภาพมันกว้างดี เดี๋ยวนี้ทำไม YouTube มันขึ้นได้เป็น 720p เอง ทำไมมันปรับความละเอียดได้แค่ 720p ปกติถ้าเราขึ้น YouTube ตรงๆ มันจะเป็นปรับได้เป็น 1080p นี่แหละ ขั้นสูงสุดก็ได้แค่ 720p อาทิตย์นี้หยุดว่าจะไปหานักตกปลาหน่อย สวัสดีครับ พี่มานาเธอคือดวงใจ เป็นไงบ้างวันนี้ซ้อม มันสามารถทำไฮไลท์ได้อยู่ บันทึกไฮไลท์เป็นวิดีโอแบบไม่เป็นสาธารณะลงได้นะครับ แสงยามเย็นครับทุกคน ขึ้นแนวนอนมันจะไม่มีเครื่องมือการทำเขาเรียกอะไรนะ พื้นหลังสีเขียว background สีเขียว green screen นะครับ ถ้าเราขึ้นแนวนอน แต่ขึ้นแนวตั้งได้อยู่ แต่ขึ้นแนวตั้งมันจะมีเครื่องมือการเปลี่ยนพื้นหลัง เพราะว่าไอ้ฟังก์ชันการเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยน่าจะอยู่ในวิดีโอ short เหมือนกับว่าเราจะทำวิดีโอ short ถ่ายคลิป short อะไรเงี้ยมันจะมีฟังก์ชันการเปลี่ยนพื้นหลัง พอเราขึ้นไลฟ์แนวตั้งมันก็มีเครื่องมือการเปลี่ยนพื้นหลังด้วย ติดไป แต่พอขึ้นแนวนอนแบบนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ไฮไลท์ มีแต่ทำไฮไลท์ได้กับ ปรับ ฟีเจอร์ retouch หน้า นะครับ พี่จิรภาก็ทักทายสวัสดีเธอคือดวงใจสวัสดีค่ะเธอคือดวงใจก็สวัสดีพี่จิรภานะครับทักทายกันนะครับ ต้นเหลืองปีดียาธรปีนี้ไม่มีดอกเลย ใบมันไม่ร่วงเลย เหลืองปีดียาธร ปกติมันจะใบร่วงแล้วก็ดอกเหลืองเต็มต้นนะครับ เหลืองปีดียาธรเหลืองปีดียาธรมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะปลูกอยู่ตามข้างถนนหรือเกาะกลางถนนของ กรมทางหลวง มันจะทำได้ตอนที่เรายังไลฟ์อยู่พี่มาศ เราไลฟ์อยู่ด้านมุมขวาของหน้าจอ ด้านมุมขวาของหน้าจอเรานะครับด้านมุมขวาของหน้าจอเรา มันจะมีสัญลักษณ์แรกก็คือสลับกล้องหน้าไปหลัง สัญลักษณ์ที่สองก็คือรูปไม้แตะเพื่อ เปิด สัญลักษณ์ที่สองเป็นรูปเหมือน จุดเทียนนะแตะลงไปเพื่อ ใช้ฟีเจอร์ retouch หน้าเนียนปิดเปิด retouch แล้วมันจะมีลูกศรเล็กๆอยู่ข้างใต้นี่แตะที่ลูกศร มันจะมี แฟลช เครื่องหมายการเปิดปิดแฟลชกับไอตัวทำไฮไลท์ครับ มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์เหมือนรูปฟิล์มอะไรเงี้ยเป็น